ฝ้ายฟูมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมของเรานั่นเองนะคะ และวันนี้ฝ้ายอยู่กับรถหล่อๆคันนี้ค่ะ แต่งเสร็จพร้อมจะส่งมอบให้กับเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปชมนะคะว่ารถคันนี้นะคะ พี่หญิงกับพี่ใจออกแบบสไตล์การแต่งรถแบบไหนไปชมกันเลย ของด้านหน้านะคะ ลูกค้าได้ติดตั้งเป็นกล้อง 360 องศาค่ะ สามารถมองเห็นและบันทึกภาพเหตุการณ์ได้รอบคันเลย และยังไม่พอค่ะ ยังได้เสริมหล่อด้วยชุดแต่งของ Sport Rider M ค่ะ มาพร้อมกับไฟไฮไลท์ด้านหน้านะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ของด้านข้างค่ะ ในรุ่นของ Xpander Cross นะคะ จะมาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ สวยๆ แบบนี้จากโรงงานแล้ว มาพร้อมกับล้อแม็กเป็นลายเอกลักษณ์ของรุ่น Xpander Cross นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 ลายใบพัดสี two-tone แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ รถคันนี้ยังได้ติดตั้งเป็นคิ้วกันศาสตร์ค่ะ แบบตรงรุ่นเกรดศูนย์เลยนะคะสำหรับเบ้ามือจับมีหลายลายมากๆเลย ให้ลูกค้าได้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านค่ะ หรือว่าจะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ หรือว่าลูกค้าจะชอบเป็นลาย Kevlar สวยๆ แบบพี่หญิงกับพี่ใจก็สามารถจัดได้เลยค่ะ และในส่วนของรถคันนี้นะคะ พี่หญิงพี่ใจได้ติดตั้งเป็น blind spot เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะเปลี่ยนเลนนะคะ สามารถเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพามาชมด้านหลังนะคะ รถคันนี้นะคะ พี่หญิงกับพี่ใจได้เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ด้วยการติดประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ เพียงแค่กดนะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้านะคะฝ้ายยังมีการรับประกันให้ลูกค้าทั้งหมดถึง 2 ปีเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งหมด 3 โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดที่ปุ่มตรงนี้ด้านหลังนะคะ หรือว่าจะกดที่รีโมทเรานะคะ และกดที่ปุ่มคอนโซลด้านหน้าค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ชุดแต่งของ Sport Rider M สวยงามมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับท่อเหลี่ยมคู่สวยๆแบบนี้เลย และยังไม่พอนะคะ ยังได้เพิ่มความปลอดภัยด้วยการติดเซ็นเซอร์นะคะ ใส่ในรถคันนี้ทั้งหมดถึง 2 จุดเลยนะคะ ในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะจะทำงานพร้อมกับเสียงเตือนนะคะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ภายนอกว่าสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพามาชมภายในกันค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ พี่หญิงกับพี่ใจได้อัปเกรดหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 13 นิ้วเลยค่ะ สามารถรองรับบลูทูธและ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับจอหลังขนาด 14 นิ้วเลยค่ะ เชื่อมต่อความบันเทิงได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวเจ้า Xpander Cross HEV สีบรอนซ์เงินสวยๆ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 49,000 บาท หรือว่าจะเลือกรับชุดแต่งเต็มคันไปเลยนะคะ และฝ้ายมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำสุดให้ลูกค้าถึง 0%ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรหาฝ้ายตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะฝ้ายมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และมีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สนใจอย่าลืมโทรหาฝ้ายตามเบอร์โทรข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ